นมัสการพระคุณเจ้า
อ่าฮะ
พอดีว่ามีความสงสัยมานานมากนะคะ ในเรื่องของการกราบไหว้บูชาเทพอะไรเงี้ยค่ะ กับทางพุทธศาสนาคือส่วนตัวเป็นคนที่
อ่าฮะ
ศึกษาหลักธรรมของพระพุทธศาสนาอยู่แล้ว แต่ว่า
อ๋อ
มีเพื่อนหลายๆคนและตัวของของของเปาเองก็มีความสงสัยค่ะว่าการที่เราไปบูชาเทพขอพรแล้วทำไมเราถึงได้อย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เวลาเราพยายามจะบอก
เนี่ยมิจมิจฉาสองชั้นนั่นนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะคือ
เพราะว่าเพราะว่าคนที่ได้เนี่ยเขาจะเป็นไปตามกรรม
ค่ะ
แต่พอเราจังหวะไปบูชาเทพพอดีแล้วได้ก็เลยคิดว่าเทพบันดาลนะ
ใช่ค่ะ ส่วนนี้ค่ะคือหนูอยากจะถามว่าเราจะมีคำอธิบายอะไรคะที่จะให้คนเข้าใจและตัวตัวเองเข้าใจเหมือนกันว่าทำไมผลที่มันได้มันถึงได้แบบนั้น
ใช่ไหม อ่า นี่ไงเอาหนังสือเรื่องกรรมที่โยมผู้ชายคนนี้เขาอ่านไปอ่านเข้าใจหมดเลย
อ่า อืมค่ะ
พุทธเจ้าจะบอกเลยสัตว์เป็นไปตามกรรมยังไง ผลของกรรมทำกรรมอะไรแล้วได้ผลอะไรแล้วใครเป็นคนรู้จริงเรื่องนี้ศาสดาเป็นคนรู้แล้วก็บัญญัติออกมาทั้งหมด ปฏิปทาเพื่อให้มีอายุยืนปฏิปทาเพื่อการมีอายุสั้นปฏิปทาเพื่อการมีโภคทรัพย์มากปฏิปทาเพื่อการมีโภคทรัพย์น้อยปฏิปทาเพื่อการเกิดในตระกูลสูงในตระกูลต่ำ นะ เป็นคนมีผิวงามดู น่าเลื่อมใส บอกไว้หมดเลยอ่ะ แต่ไม่มี นะเรื่องบูชาแล้วจะได้ผลดี โยมบูชาแล้วโยมขอไหม พวกที่เขาทำเขาก็ขอกันใช่ไหมอ้อนวอนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พระเจ้า ให้ความเห็นกับสมณพราหมณ์ที่สอนการอ้อนวอนว่าสำเร็จเนี่ย บอกถ้าการอ้อนวอนสำเร็จนะเธอ ใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ ทุกคนอ้อนวอนเป็นหมดนะ อ่าวันนี้คนในศาลาทั้งหมดไปบนกัน นะรวยคนละร้อยล้านพรุ่งนี้รวยไหม บางคนได้บางคนไม่ได้ นะ อ้าวแล้วทำไมเวลาไม่ได้ไม่บอกอ่ะเทพไม่ขลัง นะใช่ไหม เวลาผิดนี่ไม่ค่อยบอกกันนะถูกเนี่ยโอ้โหเป่าประกาศนะ ใช่ป่ะอ่า มันต้องพิสูจน์ไปกันเลยอย่างเนี้ยนะอืม
ขอบคุณค่ะ
พระอาจารย์คะนิดนึงค่ะ
ตรงไหนเนาะ
สอบถาม อยู่ด้านนี้ค่ะ
อ่าอ่า
ค่ะจะถามถึง ทุกขเวทนาที่เกิดจากผัสสะตามสายปฏิจจสมุปบาทนะคะ
อ่า
กับเอ่อโทมนัสที่เกิดจากชาติ มันคือตัวเดียวกันปะคะ
เดี๋ยวกลับสมองก่อน
เดียวกันค่ะอาจารย์
กำลังอยู่เรื่องเดรัจฉานวิชามาผัสสะธรรมะชั้นลึกอีก
<laughs>
เดี๋ยวเอาเดรัจฉานวิชาให้จบก่อนไหม
อ่าค่ะได้
ครับขอขอโอกาสครับ
อ่า อ่า
เออขยายเรื่องเทพเมื่อกี้นิดนึงครับ
เออ
เออเหมือนเจ้าแม่กวนอิม
อ่า
มีหลายสำนักถูกไหมครับประเทศไทย
อ่าฮะอ่าฮะ
วันหนึ่งเราไปถวายของสักที่หนึ่ง
อ่าฮะ
แล้ววันรุ่งขึ้นเราไปถวายอีกสำนักหนึ่งแล้วเราก็ถามท่านว่าเมื่อวานถวายอะไรไปได้รับไหมครับ
อ่า อ่า
ผมว่าไม่มีทางรู้ครับ
อ่า
ถูกไหมครับ
อ่าฮะ
แต่รู้เรื่องของคนอื่นรู้ทุกเรื่องครับ
อ่าฮะ
ยกเว้นเรื่องตัวเอง
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ ถามเจ้าแม่ถามเทพก็ซิรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทไหม นะอืม เนาะ โอ้มันมีเยอะน่ะนะอืม เอาเรื่องเทพหมดยังเรื่องเทพ <laughs> แต่ตรงนี้ก็ก็โยงใยอยู่นะเรื่องผัสสะเนี่ย เพราะการไม่รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทเนี่ยความเห็นผิดในเรื่องนี้จึงเกิดขึ้น พระเจ้าอธิบายไปเลย นะ เวลาโยมไม่รู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทคือโยมจะไม่รู้ธรรมอันเป็นเหตุและธรรมที่เกิดมาแต่เหตุ <coughs> ธรรมที่เกิดมาแต่เหตุคือโยมตั้งไว้ละอยากมีโภคทรัพย์มากอยากรวย อยากสวยอยากสูงศักดิ์ แต่โยมไม่รู้ธรรมอันเป็นเหตุที่จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ โยมก็ไปสร้างเหตุผิด ด้วยการไปบน บวงสรวง บูชาเทพมารพรหมภูเขาศักดิ์สิทธิ์รุกขเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สวนป่าศักดิ์สิทธิ์ ใช่ไหม แต่ผู้เจ้าบอกว่าต้องสร้างศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญา ถึงจะได้ตามปรารถนา ตกลงไม่รู้ใครรู้จริง เนี่ย ใครรู้จริงอ่ะ สมณพราหมณ์เหล่าใดรู้จริง พระศาสดาบอกเลยก่อนปรินิพพานไม่กี่นาทีเอง นะ บอกกับใครสุภัททปริพาชก บอกว่าสุภัททะ ตั้งแต่เราบวชมาห้าสิบเอ็ดปี แสวงหาอยู่ว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นกุศล ทำประเทศเครื่องตรัสรู้ ไม่มีในสมณพราหมณ์เราอื่นไม่มีในธรรมวินัยอื่น นะสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ คือโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์ ไม่มีในธรรมวินัยอื่น นะ วาทะเครื่องสอนของสมณพราหมณ์เราอื่นเนี่ย ว่างจากความเป็นสมณะ นะของเขาเหล่านั้น เขาไม่มีความเป็นสมณะหรอกความเป็นสมณะคืออะไร คือความที่รู้อริยสัจสี่ความที่รู้เรื่องของผัสสายตนะทั้งหลายหกประการ ความที่เข้าถึงมรรคผลนิพพานความไม่ตาย นี่คือผลของความเป็นสมณะหรือความเป็นสมณะ นะ ดังนั้นพระศาสดาบรรลือสีนาฏเลยประกาศว่าไม่เคยเจอไม่เคยเห็น ตั้งแต่ท่านออกบวชมานะ แล้วสุภัททปริพาชกก็ นำธรรมะที่พระเจ้าตรัสสอน ไปประพฤติปฏิบัติในคืนนั้นเลย แล้วก็ได้หลุดพ้นเป็นอรหันต์ ทันก่อนพระเจ้าปรินิพพาน เป็นอรหันต์รูปสุดท้ายเลย นะ เนี่ยเป็นนักบวชลัทธิอื่นเลย ดังนั้นเพียงแค่โยมเนี่ยวางของเก่าปุ๊บแล้วเชื่อพระเจ้า มันจบแล้ว แค่นี้เทพเทิบอะไรวางหมดเลย วันนี้วางเดี๋ยวนี้โยมก็โสดาบันวันนี้ ใช่ไหมอ่าปลดพันธนาการเคยบวงสรวงเคยเอาข้าวน้ำอะไรไปเลิกจบ นะ บูชาผู้เจ้าอย่างเดียวบูชายังไงของผู้เจ้าต้องวิ่งหาข้าวหาน้ำให้ไหมไม่ต้อง พระองค์บอกกับพระอานนท์ก่อนปรินิพพานเหมือนกัน เทวดาเนี่ยเอาดอกไม้มาโรยนะ บรรเลงเพลงทิพย์มาจากสวรรค์พระเจ้าบอกอานนท์นั่นยังไม่ใช่การบูชาตถาคตนะ แต่การเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุดก็คือ ประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมปฏิบัติชอบยิ่งปฏิบัติตามธรรมอยู่ นะผู้ใดทำอย่างนี้ชื่อว่าเป็นการเคารพนับถือบูชาตถาคตด้วยการบูชาอันสูงสุด ก่อนจะปรินิพพานนิดเดียวเหมือนกัน นะ อ่าเนี่ย เราเข้าใจนะ ไปบอกเพื่อนอย่างเนี้ยเขาจะได้เข้าใจ แล้วก็แยกแยะให้ได้ว่าอันนี้ผู้เจ้าไม่ได้สอนอันนี้สอนส่วนเขาจะศรัทธาสิ่งที่ผู้เจ้าไม่ได้สอนก็ไม่เป็นไร แต่อย่ามาบอกว่าสิ่งนั้นผู้เจ้าสอนนะเพราะไม่ได้สอนยืนยันโดยหลักฐานได้